ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เฮ้ย คนบ้าเห็ด ชาแนล ลืมเลยจะพูดว่า
จะเป็นในโพธิ
กัปตันเฉยเลย เมื่อกี้นี้
ได้ดูวิธีการปอกจำปาดะนี่มา
นี่
พอเรากรีดเสร็จใช่ไหมครับ
จากใต้เลย
กรีดเสร็จปุ๊บแล้วก็แหวกออกนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็จับวิ่นมันขึ้นมา
กรีด โอเค
แล้วเราก็ดึงขึ้นมา
โอ
ลูดลูด้
โอ้
สุดว้าว
เหมือนสละเลย
นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
อืม น่ากินมากเลยเนาะเอิร์ธ
น้องเอิร์ธมาชิมไหม
กินไหมครับ
เอาไหม ชิมดูชิมดู
ไม่ครับโอ้
นี่
ชิมยัง
เดี๋ยวมันเป็นลูกเล็กเนาะ
อ่าลูกเล็ก
มันหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยเนาะ
ใช่เราก็สามารถปิดกินได้เลยนี่
ใช่ ดึงดึงนี่
อ
หวานเหมือนน้ำผึ้งเลยเนาะ
ื ม
เขาเอาเขาเอาไปทอด
เม็ดเม็ดเม็ดมันเอามานี่พี่แดเอาไว้
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ไม่ใช่ เอาไว้ปลูก เอาไว้กิน
ที่ใต้อะไปกินที่เขาทอดอ่ะ
เออหนูจะชิมไหม
ลองชิมดู
จำปาดะ
ขนุนมานี่แล้ว
จำปาดะ ปิดดู
อ่ะให้น้องให้น้องชิมให้น้องชิม
มามาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาให้น้องเอง
เดี๋ยวให้น้องเอิร์ธชิมดูนะเอฟ
ระวังนะดึงดีๆ
ซี
เอา
มือดึงเดี๋ยวกล้องถ่ายอะไรไม่รู้
เอาเอา เอา เอาเม็ดมันนะไว้ให้แม่ปลูกนะ
กินเลยก็ได้
นะคะ
กินดูดิ เอาเม็ดเม็ดมันนู่นหนูไปโยนไว้ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้พี่นายด้วยนะ
เม็ดมันอะ อร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเอาไว้พี่นายชิมหน่อย
สวัสดีครับเอฟ
หวานนะ
ซี ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รอรอทำแบบไหน
เอาอีกเปล่า
สวัสดีครับ รอรอทำแบบไหน สวัสดีครับ รอ โอ้ พี่เอิร์ธเนี่ย
ตาเบ๊ะเลยเหรอ
โยนไว้นู่นเลยลูก โยนไปนู่น เอิร์ธ เอิร์ธ ดูมือแม่นู่น ข้างหลังห้องน้ำนู่น
สวนผัก
สวนผักน่ะ โตมาจะได้กิน เออ
หากินยากนะบ้านเรา
ไม่มีหรอกพี่แดงไม่เคยเห็นหนู เอาไอ้นี่ลงมา หนูบอกว่า ขนุนกินได้พี่แดงยังตกใจเนาะ
กูก็ไล่ชิมสักอันไหม
เอาเอาไปเอาไปให้พี่หน่อย
เอาไว้ให้พี่นายชิมหน่อยนะอันหนึ่งนะ
ใช่เดี๋ยวไปกูก็ไล่ชิมสักอัน
เออเอาเอาโอ้โห
กูก็ไล่ชิมสักอัน กูก็ไล่ปิดเอา
อืม
เอาดึงลงข้างล่างกันนะ
หยิบเอาลูกหนึ่งอืม
แต่ว่ามันลื่นนะจับดีๆ
มันตกนะ มันไม่ได้กินนะ
จับเลย
ดึงเลยดึงเลย
ดึงออกเลยแรงๆเลย
เพอๆนะหัวโขกกำแพงนะ
อืมลองดูลองดู กูก็ไล่จะชิมแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย มันไหลลงคอนะ ทำดีๆนะ สุดเสียวน่ะ
เอาเม็ดไม่ปลูก
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เอาเม็ดมันเอาไว้ปลูกเด้อ ไว้กินตอน
ที่ใต้เขาเอาไปชุบแป้งทอดเหมือนทอดกล้วยทอดไอ้นั่นน่ะ
นั่นเลย
เนาะ
เอาอะไรชุบแป้งทอดอ่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ อันเนี้ยจำปาดะ
เนี่ย
บอลเอ้ย
เฮ้ยวันนั้นหนูอึ้งเลย
เหมือนทอดกล้วยอ่ะ
เขาบอกว่าอันเนี้ยอร่อยสุดอร่อยที่สุดในร้าน
แล้วก็แพงด้วยนะ
ทอดจำปาดะแพงด้วย
เหรอ
ใช่
เป็นอะไรเอิร์ธ
สามเขาเรียกบัวเหรอ
เลี่ยน
มันจะเรียก
<laughs> พี่เอิร์ธบอกหวานเกิน
หวาน
หวานเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เก็บไว้พี่นายกับน้องปอนชิมดู
ใช่ อันนี้มันสุกจนเพี้ย
กดน้ำมาให้แม่กินด้วยลูก หนูกินก่อนแล้วก็เอามาให้แม่กินด้วย
เอามาลืมเอาลง
เอาจานมาใส่ไปเดี๋ยวก็จะดึงในเปลือกมันกิน
เหรอ
เอามาในรถลืมเอาลงเลยลืมบ่ม
ใช่ แบบว่าที่มันเป็นรกคล้ายๆเป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะกินได้หมดเลยนะหวานหมดเลย
พี่เดพี่เดมีอยู่ต้นหนึ่งนะ
อ่าน้องปอนมาพอดีเลยมาชิมดู
นี่ไปกินนี่ก็ได้เบิ่ง
กัปตัน พี่เดมีต้นหนึ่งนะ
ต้นอะไรเหรอ
นี่แหละ เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่าที่พี่เดมีน่ะ
อืม
อือหือ
วันนั้นพี่ได้ไปบุกสวนมะพร้าว
แซ่บๆนะ
เขาเขาให้ชิม
น้องปอยลองชิมดู
อันนี้มันสุกคือมาจะมาถึงเนี่ยลืมเอาลง เพราะมันอยู่ท้ายรถ ขนแต่ของอยู่หน้ารถลง
ปกติมันไม่ได้เละอย่างนี้นะ
เนี่ยไม่ได้เละ
มันกรอบนะ มันอร่อยนะ
ใช่อันนี้มันคือสุกเพี้ยเลยพี่เด่น
พี่ได้พี่ได้ได้ต้นหนึ่งแล้ว
อื
อืม
มเมื่อกี้จะไปข้างนอกกันพาพี่เด่นไปซื้อยา
ก็เลยเอาออก
ก็เลย เฮ้ยลืมเอาอันนี้ลงอาจารย์
นึกได้พอดี
กินได้เหรอ
หวาน เป็นเส้นขาวๆนี่ก็หวาน
อ๋ออ่ะ
เพราะว่า
ไปอยากกินมาก
เขาบอกว่าอร่อยมากเลยพี่ชิมดูว่ะ พี่เดก็เลยชิมดู ก็เลยโชคดีอะไรรู้ไหม
ไม่ถ่ายเอ้า
เอาเม็ดมันไปโรย
เราเพิ่งถ่ายกินนี่แหละ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่เดพาไปดูนะพรุ่งนี้น่ะ
เอาเจ้าบ่ได้ถ่ายแต่ถ่ายถึงเวลา
อืม มันเกิดต้นหนึ่ง
อื
เราเนี่ย
อืม
ม
ก็ถ่าย
คือตอนนั้นจำไม่ได้ว่าใครส่งมาให้ที่บ้านอ่ะ
เหรอ
สี่ลูกกินคนเดียวหมดเลยหนูอ่ะ
มันเป็นสีชมผิวมันสีชมพูส้มๆที่เขาให้พี่
อ๋อ
ของใครหรือเปล่านี่นะ
แดน่ะ
ฮะ
ของใครหรือเปล่า
กินได้กินได้
กินได้
ตามาชิมแล้ว
กินได้เลย
ตา
ยาที่บอกมาเลยได้กิน
อ้าว
มันสุก
ทำไมมัน
ดึงดึงดึง
ตามันอร่อยมากเลยนะ ตามาชิม
มันหอมเหมือนไอติมเลย
ใช่โอ้โหถ้าไปกินไอติมน่าจะอร่อยอ่ะ
อื
มันสุกเพี้ยมันหวานเหมือนน้ำผึ้งเลย
มเป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
อะไร
พี่แดว่าเอาเม็ดให้แกปลูก
เป็นไง
เอาเม็ดเก็บไว้นะ พี่แดจะไปปลูกนะ
ไม่เคยกิน
เหมือนมันมีไฟอ่ะแต่ว่าแซ่บ
ไม่เคยกินมาก่อนเนาะ
เหรอ
เป็นยังไง
เหมือนกินเฟรนช์ฟรายเลย
เหมือนไม่ไม่ใช่เหมือนเอออะไรวะขนม
กินไปก่อน
ตาทำไมจะไม่เคยกิน
ไส้อ่ะ
ที่เราไปบุกสวนมะพร้าวไง เขาให้เรากินนู่นไงเราเอาไปปลูกได้ต้นหนึ่ง
อันนี้มันได้กี่เม็ดเหรอ นับไหม
อันนี้จำปาด่านะไม่ใช่จำปากรอบ
ลายยก
ไม่ใช่จำปาดะ
เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ย พี่เดถามเขาแล้วจริงๆ
เฮ้ย
หนูไปดูในคลิปเลย
เฮ้ยจำปากรอบหรือเปล่า
เหมือนกันนะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ
แล้ว
ใช่
มีเบิ้ล
ไม่ได้เรายังไม่ได้กินเลย
ชิมต้องชิม
เรามัวแต่ถ่ายคลิปเออ
ไอ้แก้วกินยัง
กินแล้วแซ่บดี กินแล้วเม็ดนึง
อ่ะ อ่ะเราเอาสองเม็ดก็พอ
เอาเอาพอละนี่เม็ดมันนะกลมๆเขาลอยอยู่เนาะ
เป็นไงมันหวานมันน้ำผึ้งเลยเนาะมันเจี๊ยะลืมมาลงไง
มันสุกสุกว้าว
สุกแล้วเลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ